สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ เราเปลี่ยนโรงแรมแล้วค่ะ เราได้มาอยู่ที่ Grindelwald นะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ทุกคนเห็นว่า บรรยากาศ จากริมระเบียงของโรงแรมเราและห้องเราเป็นยังไง เชิญชมค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้โห สวยมาก ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Sunstar Hotel ค่ะ อยู่ที่เมืองเอาเมียง
เมียงเมือง
<laughs> กริน Grindelwald
Grindelwald
ใช่แล้ว
เราจะได้เห็นยอดไหมครับ
<laughs> นี่นะคะ ข้างหลังเราเป็นเอ่อ Mount Eiger นะคะ ก็ ถือว่าเป็น โรงแรมที่อยู่ติดกับสันเขาเลยจริงๆ ซึ่งยอดข้างบนที่ทุกคนเห็นนะคะ จริงๆอ่ะน้องใหญ่กว่านี้มาก แต่ว่าตอนนี้มันมีเอ่อเหมือนเมฆบังอยู่นะ Hopefully ว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะได้เห็นนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆของด้านหลังโรงแรมเนาะ อืม ก็ ต้องบอกว่าการมา Grindelwald ในครั้งนี้นะคะ ไม่ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะ นี่เป็นครั้งที่สอง
ใช่ครับ ครั้งที่สองแล้วครับ
ใช่ แล้วก็ เอ่อทริปนี้เราก็จะเนื่องจากว่าเราพาครอบครัวมาด้วยนะคะ ก็จะพาเขาไป explore แล้วก็ วันนี้จริงๆมีกิจกรรมที่อยากไปทำที่คราวที่แล้วเราไม่ได้ไปเนาะคุณเนาะ นั่นก็คือการไปขึ้น Mount First นะคะ ซึ่งมันก็จะมี กิจกรรมมากมายให้ทำ ก็ หวังว่าเราจะได้เห็น บรรยากาศรอบๆแบบที่เรา คาดหวังไว้นะคะ โอเค เดี๋ยว เราจะตัดภาพแล้วก็พาทุกคนไปดูบนยอดเขาของ Mount First กันค่ะ บ๊ายบายนะคะคุณ บาย.